สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ครอบครัวนิวฮอลแลนด์ครอบครัวเรืองชัยนะครับ วันนี้เราเตรียมส่งมอบรถนะครับ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ นี่น้องเซลนะครับน้อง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 ตุ้มอ่าน้องตุ้มครับ เป็นด้วย ครับ วันนี้ครับเตรียมส่งมอบในช่วงบ่ายนะครับส่งมอบวันนี้เลยครับวันนี้วันที่เก้า เดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้กำลังจะเตรียมขึ้นรถกันนะครับผม ครับวันนี้ ที ที สองจุดห้าศูนย์ ห้าสิบแรงม้าครับสำหรับลงไร่ลงนานะครับ ตัวนี้เป็นรถเผาตั้งนะครับ ได้ห้าสิบแรงม้าเต็มนะครับจากเรืองชัยกรุ๊ปครับ ครับ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับห้าสิบแรงม้าครับเป็นรถเผาตั้ง ครับ วันนี้มาพร้อมกับ ใบมีดหน้าบูซีรีส์นะครับ แล้วก็ผานพวน ซี เอ็น ที ครับ ครับทีมงานกำลังเตรียมนะครับ พร้อมกับเซลล์ตุ้มครับตอนนี้น้องตุ้มน้องตุ้ม ครับท่านใดที่สนใจนะครับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองครับ อ่าสามารถติดต่อได้เลยนะครับ สาขามหาสารคามนะครับ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ สาขาอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ แล้วก็สาขาประจำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับน้องตุ้มนะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ที่ไหนน้องตุ้ม ที่ไหนนะคะ
อำเภอบ้านด่านค่ะ
อ๋อตั้งอยู่อำเภอบ้านด่านครับติดกับอำเภอบ้านด่านนะครับติดกับ ธกสบ้านด่านนะครับสามารถติดต่อน้องตุ้มได้เลยน้องตุ้มเบอร์โทรอะไรครับ
สองสี่เก้าเจ็ดสี่หกเก้าค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์หกสามสองสี่เก้าเจ็ดสี่หกเก้าค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นสาขาบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่อำเภอบ้านด่านครับ ใกล้กับโรงพยาบาลบ้านด่าน หรือว่าธกสบ้านด่านนะครับ วันนี้จัดส่งกันในช่วงบ่ายนะครับ ผมสำหรับ ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ห้าสิบแรงม้าครับผมติดต่อได้เลยครับ